สวัสดีค่ะ แอดมินมีซีรีส์จีนย้อนยุคที่ทุกคนรอคอยกับผลงานเรื่องใหม่ของสาวสวยตีลี่เลอปา ตำนานอันเลอร์หรืออันเลอร์จ้วน ซึ่งเป็นเรื่องราวของเหลินอันเลอร์หรือตี้เจ๋อหยวน ทายาทจิ้งอันโหผู้ถูกกล่าวหาว่าสมคบกับแคว้นเป่ยฉิงก่อกบฏ ต้องโทษประหารทั้งตระกูล เว้นแต่นางเอก ซึ่งถูกวางตัวให้เป็นชายาของรัชทายาทหานเย่ รับบทโดยกงจิ้น สิบปีต่อมา รัชทายาทเดินทางไปตอนใต้ของแคว้น เพื่อปราบปรามโจรสลัด และได้พบกับเหลินอันเลอร์ ประมุขค่ายอันเลอร์ที่งดงามและชาญฉลาด นางต้องการเป็นพระชายาของรัชทายาท จึงตามตื้อพระเอกเพื่อแต่งงานด้วย ระหว่างนั้นมีเพียงอารักษ์กรมอาญาลั่วหมิงซี นำแสดงโดยหลิวอีหนิงเท่านั้น ที่รู้ว่านางคือตี้เจ๋อหยวน ที่มาเพื่อล้างมลทินให้ตระกูล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ จิ้งอันโหตี้หยงหนิง ถูกกล่าวหาว่าสมคบกับศัตรูขายชาติ ฮ่องเต้แคว้นต้าจิ้งกริ้วหนัก สั่งประหารชีวิตทั้งตระกูล รัชทายาทหานเย่พระเอกของเรื่อง ยกเรื่องที่อดีตฮ่องเต้ แต่งตั้งตี้เจ๋อหยวน นางเอกของเรื่อง ซึ่งเป็นบุตรีตระกูลตี้ ให้เป็นชายาของตนมาช่วยชีวิตนางเอกไว้ ฮ่องเต้จึงไม่เอาชีวิต แต่กักขังนางไว้ใต้เขาใต้ซานตลอดไป เวลาผ่านไปพระเอกยังคงส่งของกำนัลไปให้นางเอก แต่ก็ได้รับการปฏิเสธตลอดมา ขณะเดียวกันตัวเขาก็ปฏิเสธที่จะรับนางสนม โดยประกาศว่าหากไม่ใช่นางเอกแล้วจะไม่แต่งกับหญิงอื่น พระเอกคิดว่าลั่วหมิงซี ซึ่งเป็นอารักษ์กรมอาญาและสหายของพระเอก ซึ่งรู้จักกับนางเอกและคอยปกป้องนางแต่เด็ก จะช่วยตนกวาดล้างโจรสลัดตงเชียน ทำความดีความชอบเพื่อทูลขอฮ่องเต้รับนางเอกกลับมา แต่ใต้เท้าลั่วกลับไม่คิดจะยุ่งเรื่องนี้ นางเอกอยู่ที่ค่ายอันเลอร์แห่งจิ้งหนาน ได้รับจดหมายจากพี่ราบสื่อสารว่าจะมีแขกมาเยือน เวลานี้พระเอกเฝ้ารอข่าวโจรสลัดตงเชียน และรอออกคำสั่งให้เรือหลวง เตรียมกำลังเข้ากวาดล้างทันที ระหว่างรอฝนตกหนัก นางเอกสวมชุดแดง เดินถือร่มสวนทางมา ก็รู้สึกว่าหน้าตาคล้ายกับตี้เจ๋อหยวน ซึ่งเป็นคู่มั่นตน เมื่อพระเอกไปถึงท่าเรือ เห็นกองเรือโจรสลัดตงเชียนแล่นเข้ามาก็รีบเข้ามาหลบฝน เห็นนางเอกก็จำได้ว่าเจอกันเมื่อครู่ นางนอนหลับโดนฝนสาดกระเซ็น พระเอกจึงยืนเอาตัวบังน้ำฝนไว้ เห็นนางจามก็จะถอดเสื้อคลุมให้ แต่นางเอกตื่นขึ้นจับมือเขาไว้ กล่าวหาว่าเขามีเจตนาไม่ดี พระเอกรีบอธิบายกันความเข้าใจผิด นางเอกแกล้งเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆ เห็นเขาหน้าตาหล่อเหลาก็ชื่นชม และบอกว่าเป็นคนดี สายลับตรงเฉียนที่เฝ้าดูพระเอกอยู่ก่อน มั่นใจว่าเขาคือรัชทายาทหานเย่จึงจะมาจับตัว นางเอกพาหนีไปซ่อนในเรือลำหนึ่ง โดยที่นางนอนทับอยู่บนตัวเขาไม่ไหวติง ทำให้พระเอกรู้สึกกระอักกระอ่วน เมื่อพวกโจรไปแล้วจึงสะกิดให้นางลุกขึ้น นางเอกปลดเชือกเพื่อให้เรือลอยลำออกจากฝั่ง นางเอกพายเรือตามลมจนมาถึงกลางทะเล พระเอกไม่อยากเสียเวลาอยู่ที่นี่ แต่หากให้ย้อนทวนลมกลับไปก็เสียเวลาอยู่ดี จึงจำต้องอยู่บนเรือ ระหว่างลอยลำอยู่กลางทะเล นางเอกเห็นเขาเป็นหนุ่มรูปงามท่าทางขี้อาย ก็แกล้งพูดจากระเซ้าเย้าแหย่ จนเวลาผ่านไปหนึ่งคืน พระเอกตื่นขึ้นมาเห็นนางเอกยังไม่ตื่น จึงพยายามพายเรือเข้าฝั่ง แต่เพราะพายไม่เป็นได้แต่โยกไปมา นางเอกตื่นมาก็ขำ จึงเข้ามาสอนพายเรืออย่างใกล้ชิด โยกไปมาจนพายหัก และตัวนางก็เกือบจะตกน้ำ พระเอกจึงรวบตัวนางไว้ได้ทัน เวลานี้พระเอกอยากรีบกลับเข้าฝั่ง เพราะมีเรื่องสำคัญต้องทำ จู่ๆนางเอกบอกให้เขาถอดเสื้อผ้า ทั้งยังจัดแจงจะแก้เสื้อผ้าของนาง เพื่อเอาไปทำใบพัดเรือ ทันใดนั้นกองเรือโจรสลัดตรงเชียนค่อยๆแล่นเข้ามา หากถูกพวกมันพบเข้าคงไม่รอด นางเอกจึงคว่ำเรือ ทำให้ทั้งคู่ต้องลอยคออยู่ในน้ำ ระหว่างหลบอยู่ใต้เรือ นางเอกแก้วพาราสีพระเอกไม่หยุด บอกหากรอดไปจากที่นี่ได้จะแต่งงานกับเขา พวกโจรจะพลิกดูเรือว่ามีคนอยู่หรือไม่ ปรากฏว่ากองเรือค่ายอัลเลอร์แล่นมาประจันหน้า นางเอกก็กระโดดลอยตัวเกาะเชือกขึ้นไปบนเรือ ที่แท้นางมีชื่อว่าเหลินอัลเลอร์ เป็นประมุขค่ายอัลเลอร์ แล้วลงมือสังหารพวกโจรสลัดทันที พระเอกเห็นดังนั้นก็โดดขึ้นมาช่วย เขาขวางธนูที่ยิงตรงมาที่นางเอกจนได้รับบาดเจ็บ เมื่อนางปราบโจรสลัดจนหมด ก็เข้าไปเลิกเสื้อพระเอกเพื่อจะใส่ยาทำแผลให้ แต่พระเอกรู้สึกอายที่นางทำประเจิดประเจ้อต่อหน้าคนมากมาย นางเอกจึงไล่ลูกน้องให้สลายตัว ไม่นานเรือตรงหนาน ซึ่งมีจีลี่ลูกน้องพระเอกคุมอยู่ก็มาถึง พระเอกบอกว่าตนคือรัชทายาทต้าจิ้ง นางเอกได้ยินก็คิดจะเอาความดีความชอบที่ช่วยเขาไว้ ด้วยการขอตำแหน่งพระชายา จากนั้นก็ดึงหยกติดตัวของเขาไว้เป็นประกัน พระเอกปฏิเสธว่าตนต้องแต่งงานกับคนที่มั่นหมายกันไว้แล้ว นางเอกยอมยกลูกเรือสามหมื่นนาย ไม่ว่ายังไงก็ต้องแต่งกับเขาให้ได้ พระเอกรายงานฮ่องเต้ที่ปราบโจรสลัดตรงเชียนสำเร็จ โดยมีนางเอกเป็นผู้ช่วยเหลือ นางเขียนจดหมายพร้อมหยกของพระเอกมาทูลขอรางวัลจากฮ่องเต้ ให้มอบตำแหน่งชายารัชทายาทให้ พระเอกปฏิเสธ แต่ขุนนางหลายคนก็เห็นแก่กำลังพลสามหมื่นของนางเอก เมื่อเหล่าขุนนางออกไปแล้ว ฮ่องเต้ก็ยังคงเห็นว่าบุตรสาวขุนนางต้องโทษและโจรสาว ต่างก็ไม่มีคุณสมบัติเป็นพระชายารัชทายาทพอกัน จึงจะจัดงานล่าสัตว์และเชิญสาวงามมาร่วมด้วย พระเอกเสียใจที่ไม่อาจขออภัยโทษให้นางเอกได้ ด้วยความคิดถึงจึงวาดภาพนางเอกในความทรงจำของตนเก็บไว้ กลัวหากเวลานานเข้าจะจำหน้านางไม่ได้อีก ใต้เท้าลั่วเห็นเขาเศร้าซึม จึงช่วยวาดดวงตาของนางเอกให้ แล้วบอกว่าเวลาจะผ่านไปนาน แต่แววตาของนางเอกจะไม่เปลี่ยนไปแน่นอน สตรีสูงศักดิ์มากมายถูกเชิญให้เข้าร่วมในงานล่าสัตว์ ทุกคนรู้ว่านางเอกอยากจะแต่งงานกับพระเอกก็อยากมาดูหน้านางว่าเป็นยังไงเวินซัวบ่าวรับใช้พระเอก ได้ยินเสียงซุบซิบของสาวๆ เรื่องนางเอกอยากขอพระเอกแต่งงาน ก็อยากจะรู้ว่านางสวยแค่ไหน จีลี่ confirm ว่าหน้าตาใช้ได้ ทันใดนั้นได้ยินเสียงบรรเลงเพลงพิณของย่วนฉินสาวใช้ของนางเอก ก็มองนางอย่างเคลิบเคลิ้ม ทันใดนั้นมีเสียงควบม้ามาแต่ไกล นางเอกมาถึงก็โชว์ skill ยิงธนูสองดอกในคราวเดียว แล้วโยนนกที่ยิงได้ให้พระเอก นางแนะนำตัวกับทุกคนว่าชื่อเหลินอันเลอร์จะมาเป็นชายาของพระเอก ไม่นานข่าวที่นางเอกอยากแต่งงานกับพระเอกก็แพร่สะพัดไปถึงวังหลวง ขณะที่ขันทีกับนางกำนัลกำลังคุยกันอยู่ ฮ่องเต้เสด็จผ่านมาจึงได้ยิน และรู้ว่าเรื่องนี้ถึงกับมาเขียนเป็นนิยายกันเลยทีเดียว นอกวังนักเล่านิทานเอาเรื่องนางเอกมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง จนได้รับความสนใจอย่างมาก พระเอกที่ยืนฟังอยู่ถึงกับมองบน และคิดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นฝีมือนางเอกที่ใช้ประโยชน์จากกระแสมวลชน นางเอกซื้อบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตำหนักของพระเอก แถมยังมีทางลับอีกด้วย มาครั้งนี้นางเสียทหารแค่ สามหมื่น นาย แลกกับแผ่นดินต้าจิ้ง ที่จะตกทอดเป็นของพระเอกในอนาคตก็นับว่าคุ้มค่า พี่ลาบส่งข่าวให้ใต้เท้าลั่วว่าตี้จื่อหยวนกลับมาแล้ว นางเอกมายังห้องลับใต้ดิน ในไม่ช้าใต้เท้าลั่วก็ปรากฏตัว เขาไม่คิดว่านางเอกจะคือเหลินอันเลอร์ ประมุขค่ายอันเลอร์ที่ต้องการแต่งงานกับพระเอก สิบปีที่ผ่านมาใต้เท้าลั่วอยู่ในวัง สั่งสมกำลังคอยช่วยเหลือนางเอกอย่างลับๆ นางจะใช้สถานการณ์ที่เหลินอันเลอร์อยากจะแต่งงานกับพระเอก จนเป็นเรื่องดังไปทั่ว เพื่อปิดบังแผนการของนาง ใต้เท้าลั่วเห็นว่าที่ผ่านมาพระเอกยังคงมีใจให้นางตลอด โดยส่งของขวัญไปให้ทุกๆสามเดือน แต่นางเอกไม่คิดว่าสิ่งของแค่นี้จะลบล้างการกระทำของสกุลหานที่ฆ่าล้างโคตรนางได้ นางรอเวลาสิบปีเพื่อแก้แค้น ไม่ได้รอให้พระเอกมาแต่งงานด้วย ปฐมกษัตริย์ตาจิงต้องการให้สกุลหานกับสกุลตี้ปกครองแผ่นดินร่วมกัน เมื่อฮ่องเต้องค์ปัจจุบันขึ้นครองราชย์เพียงแค่ไม่กี่ปี สกุลตี้ก็ทำการก่อกบฏ แต่พระเอกซึ่งเป็นโอรสกลับช่วยนางเอกเอาไว้ และต้องการจะแต่งกับนางเพียงคนเดียว ดังนั้นจึงอยากจะพบเหลินอันเลอร์ โจรสลัดสาวที่อยากจะเป็นพระชายาของรัชทายาท เพื่อบางทีจะสยบลูกชายหัวแข็งของตนได้ โดยไม่รู้เลยว่าเหลินอันเลอร์ก็คือนางเอก ใต้เท้าลั่ววางแผนกับนางเอกเพื่อแยกมิตรกับศัตรู กู้หยุนเหนียนเป็นคนฆ่าล้างโคตรสกุลตี้ตามคำสั่งฮ่องเต้ จึงกลายเป็นคนโปรดแต่นั้นมา แต่พระเอกกลับขัดแย้งกับเขาบ่อย เพราะต้องการปฏิบัติตามครรลองคลองธรรม ดังนั้นจึงจัดพระเอกไว้เป็นพันธมิตร ตอนนี้กู้หยุนเหนียนควบคุมศาลต้าหลี่ เพื่อทำให้ขุนนางหลายคนตกอยู่ในอำนาจตน ดังนั้นขั้นแรกนางเอกต้องเป็นรองผู้พิพากษาศาลต้าหลี่ให้ได้ โดยเริ่มจากคดีฆาตกรรมหลินชง ที่กรมอาญากำลังทำอยู่ตอนนี้ กู้หยุนเหนียนซึ่งมีตำแหน่งเป็นท่านโห ต่อไปจะขอเรียกว่ากู้โห เห็นว่านางเอกมีกองพลถึงสามหมื่นนายอยู่ใต้อานัตแม้ไม่ได้เป็นพระชายา แต่ก็คงจะได้ตำแหน่งสำคัญในราชสำนัก แม้คู่หมั้นพระเอกถูกขังอยู่ในเขาใต้ซาน แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ สักวันคงกลับมาแก้แค้น ดังนั้นหากให้เหลินอันเลอร์มาเป็นพระชายา และดึงมาเป็นพวก เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว พระเอกถามความคืบหน้าคดีหลินชง ไต้เท้าลั่วได้โอกาสชงว่ากู้โหคิดจะใส่ร้ายคนดีกลับขาวให้เป็นดำช่วยเหลือพวกเดียวกันโดยที่คนของศาลตาหลี่ก็เป็นของกู้โหในเมื่อพระเอกมีอำนาจเหนือกรมทั้งสามควรหาทางต่อต้านด้วยการหาคนที่ไม่เกรงกลัวใครอย่างนางเอกมาเป็นพวก รุ่งขึ้นนางเอกขอเข้าเฝ้าฮ่องเต้ด้วยมาสาวชาวบ้านไม่เกรงกลัวสิ่งใดวันนี้ถือว่าได้มาพบปะพ่อสามีจึงทำตัวสนิทสนมเพราะอยากจะแต่งกับพระเอกเต็มแก่จัดแจงยกน้ำชาให้ฮ่องเต้อย่างดิบดีแต่ฮ่องเต้ดื่มไปคำถึงกับสำลักจนนางเอกต้องตบหลังให้พระเอกเห็นก็ตกใจรีบเข้ามาดูฮ่องเต้เห็นทั้งสองเหมาะสมกันจึงจะแต่งตั้งให้นางเป็นสนมแต่ทั้งคู่ไม่ยินยอมนางเอกต้องการเป็นพระชายาเท่านั้นอีกอย่างทั้งสองเคยค้างคืนด้วยกันมาแล้วพระเอกรีบอธิบายว่านางเป็นสาวบ้านป่าพูดจาใช้คำผิดไปนางเอกเห็นว่าเขาไม่อยากแต่งกับนางจึงอ่อนข้อให้โดยยังคงมอบทหารให้สามหมื่นนายแต่ขอโอกาสได้ทำงานร่วมกับพระเอกเผื่อบางทีเขาอาจจะมองนางในมุมใหม่บ้างนางอยากได้ตำแหน่งที่งานน้อยเงินเยอะจะได้มีเวลาอยู่กับพระเอกพระเอกจึงเสนอให้นางเป็นรองผู้พิพากษาศาลต้าหลี่ ฮ่องเต้คิดว่านางเอกต้องไม่ธรรมดาถึงขนาดทำให้โจรสลัดตรงเชียนแตกกระเจิงได้จึงอยากจะดูว่านางเป็นคนเช่นไรเมื่อนางเอกมาถึงศาลต้าหลี่ก็อยากจะเริ่มทำงานทันทีหวงผู่รองผู้พิพากษาอีกคนเสนอให้เริ่มจากคดีหลินชงแต่ใต้เท้าเผยซ่งเป็นผู้พิพากษากลับด่าว่าหวงผู่เป็นเพียงรองไม่มีสิทธิ์นำคดีที่ตนสรุปไปแล้วว่าสะดุดหกล้มตายมาทำใหม่จากนั้นก็จัดแจงให้นางเอกดูคำพิพากษาของตนแล้วลงชื่อหวงผู่ด่าว่านางเอกช่วยคนชั่วก่อกรรมทำเข็นนางเอกถือว่าคดีนี้เป็นของขวัญแรกให้กู้โหก็แล้วกันพระเอกมาดูนางเอกทำงานวันแรกเว่ยซัวเห็นนางเป็นหญิงบ้านป่าคงจะมาทำงานแป๊บๆก็กลับแต่พระเอกไม่คิดเช่นนั้นเพราะนางคุมกองเรือตั้งมากมายถ้าจะทำตัวเหลวไหลก็เพราะแสดงมากกว่าเมื่อพระเอกเข้าไปเห็นนางเอกกำลังสนใจอ่านม้วนคดีอยู่คนเดียวนางเอกเห็นพระเอกมาจึงแสร้งทำเป็นแตะอ่างเขาพระเอกหวงตัวไม่ยอมให้แตะง่ายๆจึงเกิดการต่อสู้กันเล็กๆนางเอกพลาดท่าจะหงายหลังพระเอกดึงมือไว้จนพวกเว่ยซั่วมาเห็นเข้าเขาจึงปล่อยมือ พระเอกนำกฎหมายต้าจิ้งมาให้นางเอกอ่านให้จบในเจ็ดวันนางแสร้งทำเป็นรู้หนังสือไม่กี่ตัวก็คิดว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะได้อยู่กับเขาสองต่อสองพระเอกสอนวิธีพิจารณาคดีในศาลให้นางเอกได้รู้แต่ขณะเรียนนางเอกก็ไม่วายแท้ลงพระเอกตลอดจนเขาต้องหลบตาด้วยความประหม่าพระเอกจะกลับนางเอกจะเดินไปส่งที่ท้องถนนกู้ฉี่ซ่านลูกชายของกู้โหขี่ม้าร่ารานชาวบ้านจนเกือบจะเหยียบบัณฑิตที่เข้ามาสอบฮุยซื่อในเมืองหลวงพระเอกแอบดีดหินช่วยไว้นางเอกเห็นก็จะเข้าไปเอาเรื่องแต่ถูกพระเอกห้ามไว้ว่าเพิ่งจะเข้าเมืองอย่าเอากองพลสามหมื่นนายมาทิ้งเสียที่นี่เลยนางเอกเผลอเรียกเขาว่ารัชทายาทพระเอกจึงรีบเอามือปิดปากเพราะไม่อยากให้ใครได้ยินนางเอกเลยจุ๊บมือเขาสักหนึ่งทีแล้วบอกเดือนนี้จะไม่ล้างหน้าเลย ตอนค่ำนางเอกเดินเล่นในตลาด เห็นจีลี่แอบสะกดรอยตาม ก็ปล่อยให้เขากลับไปรายงานพระเอกว่านางเอกเที่ยวไปฝากเนื้อฝากตัวกับเหล่าขุนนาง แถมยังไปเที่ยวหอหลิงเซียง ซึ่งเป็นแหล่งบันเทิงที่ใหญ่ที่สุดอีก ปรากฏว่ามีคนเปิดโต๊ะพนัน ว่านางเอกจะได้เป็นพระชายาของรัชทายาทหรือไม่ นางเอกแวะมาดูความคลื้นเครง พระเอกเห็นก็รู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ไม่แสดงตัว ใต้เท้าลั่วปรากฏตัว และร่วมวางเงินพนันด้วย นางเอกแซงทำเป็นพบเขาครั้งแรก แล้วชมว่าหล่อดี ใต้เท้าลั่วทำทีไม่พอใจ นางเอกยกเงินทั้งถาด เดิมพันว่านางจะได้เป็นชายา ส่วนใต้เท้าลั่ววางเงินฝั่งตรงข้ามว่าไม่ได้เป็น คนอื่นๆจึงพากันวางเงินตามใต้เท้าลั่ว พระเอกเห็นนางเอกกับใต้เท้าลั่วเดินไปด้วยกันก็สงสัย นางเอกสบโอกาสได้พูดคุยกับใต้เท้าลั่วเพียงลำพัง นางได้เข้าไปอยู่ในศาลต้าหลี่ ก็ค้นพบว่ากู่โหใช้ใต้เท้าเผยร่วมมือ สร้างหลักฐานเท็จกลั่นแกล้งขุนนางมากมาย หากกำจัดใต้เท้าเผยก็จะพลิกสถานการณ์ในราชสำนักได้ อีกอย่างพระเอกห้ามนางมีเรื่องกับกู้ฉีซ่าน ลูกชายกู่โห ซึ่งใต้เท้าลั่วอธิบายว่าเพราะพระเอกก็เป็นปฏิปักษ์กับกู่โหเช่นกัน แต่เขายังต้องรักษามาตรผู้ดีเอาไว้ จึงไม่สามารถต่อกรได้ถนัดนักจะเล่นงานกับขุนนางมากเล่ห์เช่นนี้ต้องเล่นทีเผลอ และจะต้องกำจัดพวกหัวหน้าก่อน หากบุ่มบามปะทะโดยตรงไม่เป็นผลดีแน่นอน ก่อนสอบฮุยซื่อที่จะถึงนี้จึงเป็นโอกาสเล่นงานกูโห เพราะจะต้องมีเรื่องสกปรกเกิดขึ้นแน่ ใต้เท้าลั่วมอบรายชื่อพรรคพวกกูโหทั้งหมดให้นางเอก ซึ่งคนเหล่านี้ล้วนเกี่ยวข้องกับคดีสกุลตี้ทั้งหมด ขณะนั้นเวินซัวพาพระเอกมาดูว่าสองคนคุยอะไรกัน นางเอกกับใต้เท้าลั่วจึงแซงทำเป็นคุยกันเรื่องวิธีทรมานนักโทษอย่างถึงเนื้อถึงตัว พระเอกเห็นก็ไม่พอใจเล็กน้อย จึงเตือนว่าอย่ามัวแต่นอกลู่นอกทางกับนางเอก นางคลี่ม้วนรายชื่อที่ใต้เท้าลั่วให้ออกดู ในนั้นคือรายชื่อชายงามในเมืองหลวง อันดับหนึ่งและสอง เขียนไว้คือพระเอกกับใต้เท้าลั่ว พระเอกเห็นเป็นเรื่องไร้สาระจึงไม่อยากสนใจ ใต้เท้าลั่วออกปากขอนางเอกมาทำงานกับกรมอาญา เพราะอยู่ที่ศาลต้าหลี่ไม่สามารถทำอะไรได้อย่างอิสระ แต่นางเอกไม่สน และยืนยันว่าอีกหนึ่งปีจะต้องได้เป็นพระชายาของพระเอกให้ได้ เวลานี้นางเอกสามารถติดต่อกับใต้เท้าลั่วได้อย่างเปิดเผย โดยไม่เป็นที่สงสัยของพระเอกแล้ว จากนั้นก็เอารายชื่อที่ได้มาลนไฟ ทำให้รายชื่อจริงที่เป็นพรรคพวกของกูโหปรากฏ ใต้เท้าลั่วเรียกหลินหลางซึ่งเป็นนางโลมในหอหลิงเซียงมา เพื่อสั่งให้เตรียมลงมือในวันที่สอบฮุ่ยซื่อเสร็จสิ้น นางเอกกับพระเอกมาเยือนหอหลิงเซียง ดูความคลึกครื้นจากโชว์นางโลมอันดับหนึ่ง เวินซัวขอรีแลกซ์เพราะเพิ่งสอบฮุ่ยซื่อเสร็จพระเอกเคร่งครัดบอกไม่ควรทำตัวหย่อนยานแม้สักวัน นางเอกขอให้เขาอย่าเครียดนัก แทนที่จะอบรมเวินซัวขอให้นางได้มองหน้าเขาสักหน่อยดีกว่า จึงมองหน้าพระเอกอย่างแทะโลม พระเอกแก้เผ็ดด้วยการหันหน้าเข้าใกล้นางแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้นางเอกผงะถอยด้วยความประหม่า แล้วทำเป็นบอกว่ายังไงก็มีเวลาได้มองเขาอีกนาน ขณะนั้นฉีซ่านบุตรกูโหเข้ามาเที่ยวหอหลิงเซียงกับหลินชง ที่เพิ่งถูกปล่อยตัวจากคดีฆาตกรรม มาถึงก็วางอำนาจบาตรใหญ่ ไล่คนที่มาเที่ยวออกไป เพราะจะเหมาหอหลิงเซียงทั้งหมด เฒ่าแก่มาเจรจาขอไว้ เพราะวันนี้เป็นวันสอบเสร็จ มีบัณฑิตหลายคนมารอดูการแสดงของหลินหลาน แต่ฉีซานบอกแต่ละคนมาจากต่างถิ่น ต่อให้สอบยังไงก็ไม่มีทางติด แล้วโชว์หยกที่เอวรูปลิงขี่ม้า มีความหมายว่าตนและพรรคพวกทั้งหมดจะสอบได้ พระเอกและใต้เท้าลั่วที่เพิ่งมาสมทบ เห็นพวกนั้นประกาศอย่างมั่นใจว่าสอบติดแน่ ก็คิดว่าการสอบครั้งนี้ต้องมีการทุจริตเกิดขึ้น ถึงเวลาหลินหลางเริ่มแสดง ทำให้ทุกคนที่อยู่หน้าเวทีถึงกับตะลึง และปรบมือชื่นชมในความงาม คืนนี้ใครได้ดอกไม้ในมือนางไป จะแต่งเพลงให้ผู้นั้นหนึ่งเพลง นางเดินผ่านเหล่าบัณฑิตหลายคนที่ยืนดูอ้าปากค้าง นางเอกเห็นการร่ายรำที่สวยงาม ทำให้บุรุษทุกคนตกอยู่ในภวังค์ มีก็แต่พระเอกที่ใจแข็งไม่หวั่นไหว จึงดีใจที่เขาไม่อ่อนไหวกับหญิงอื่น ดังนั้นนางจะเป็นคนทำให้เขาอ่อนไหวเอง พูดจบก็โดดขึ้นไปนั่งบนระเบียง พระเอกจับตัวนางไว้เพราะกลัวตก แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงวุ่นวายอีกด้าน หลินชงตกลงมาจากระเบียงตายคาที่ นางเอกไม่รู้ว่าพลัดตกไปเองหรือถูกใครผลัก ว่าแล้วก็กระโดดลงไปข้างล่าง แสดงตัวเป็นคนของศาลต้าหลี่มาทำคดี ชีซ่านเห็นนางเอกก็แสดงตัวว่าเป็นลูกชายกูโห นางเอกจึงทำท่าทางอ่อนน้อมบอกเวลาปกติคงจะส่งเขากลับจวน แต่ตอนนี้มีพระเอกอยู่ด้วย คงทำแบบนั้นไม่ได้ นางเอกจะสืบคดีจับตัวฆาตกร โดยระบุว่าทุกคนที่รายล้อมหลินหลาง สามารถเป็นฆาตกรได้ทั้งหมด แล้วค้นตัวหลินชิง ได้โพยข้อสอบมาหนึ่งม้วน พระเอกจึงออกคำสั่งให้พาตัวทุกคนไปศาลต้าหลี่ พระเอกนำคดีนี้ทูลฮ่องเต้เพื่อขอตรวจสอบ แต่เรื่องนี้เกี่ยวพันกับขุนนางใหญ่หลายคน ฮ่องเต้จึงให้เวลาตรวจสอบเพียงสามวัน กูโหจึงเชิญนางเอกมาพบ เพื่อปรามว่าความจริงนางควรมาแจ้งตนก่อนจะจับลูกชาย แต่นี่เป็นครั้งแรกอาจจะไม่รู้ นางเอกแก้ตัวว่าร้อนใจ อยากโชว์ฝีมือต่อหน้าพระเอกจึงลืมแจ้งเขา อีกอย่างวันๆ เอาแต่ให้ตนท่องตำรา และตามติดไม่ห่าง กระทั่งมาหอหลิงเซียงก็ยังตามมา กูโหได้ยินก็บอกว่านางดูสนิทสนมกับพระเอก ต่อไปจะสนับสนุนกับฮ่องเต้ให้นางได้เป็นพระชายา แล้วบอกว่าลูกชายตนไม่เกี่ยวกับคดีนี้ จึงฝากให้นางช่วยดูแลด้วย พระเอกรู้สึกว่าคดีนี้มีเงื่อนงำ และมีคนจัดแจงให้เกิดความขัดแย้ง เหวี่ยงแหรอรับผลประโยชน์ นางเอกมาหาพระเอกกลางดึก เขาบอกนางว่าฮ่องเต้ให้เวลาสามวัน หากยังหาหลักฐานไม่ได้ก็จำต้องปล่อยฉีซ่านไป นางเอกบอกว่าหากสามารถช่วยเขาไขคดีได้ ก็จะขอตำแหน่งพระชายา แต่พระเอกเห็นนางเอกดูไม่เป็นกังวลก็ชักไม่มั่นใจ ใต้เท้าเผยอยากจะปล่อยคนให้เร็วที่สุดแต่ใต้เท้าหวงคิดว่าผู้เกี่ยวข้องทุกคนต้องถูกสอบสวนนางเอกเข้ามาก็เห็นด้วยกับใต้เท้าหวงเพราะคดีนี้ต้องทำให้ฮ่องเต้พระเอกและกูโหพอใจดังนั้นจะต้องหาคนสักคนรับผิดไปก็สิ้นเรื่องเพราะกูโหมาหานางบอกจะสนับสนุนให้เป็นพระชายาถึงตอนนั้นจะต้องกลัวผู้ใดอีกใต้เท้าเผยได้ยินก็เชื่อมั่นในตัวนางถึงกับมอบป้ายคำสั่งให้นางเอกแล้วเรียกใต้เท้าหวงมาช่วยนางเอกสืบคดี พระเอกรู้ว่านางเอกทำเช่นนี้ก็เพื่อปกป้องใต้เท้าหวงให้ไม่ต้องรับความลำบากจากใต้เท้าเผยหากนางอยากทำความรู้จักใต้เท้าหวงมากกว่านี้ตนก็จะพาไปเมื่อไปถึงบ้านใต้เท้าหวงแม้ว่าเขาจะเป็นขุนนางขั้นสี่แล้วแต่ยังอยู่อย่างสมถะนางเอกมาวันนี้ก็เพื่อรอมชอมบอกให้หาแพ้รับบาปสักคนก็จบคดีได้แล้วใต้เท้าหวงเกิดมายากจนกว่าจะสอบเป็นขุนนางได้ก็ปาไปถึงห้ารอบไม่มีเส้นสายจึงเข้าใจความทุกข์ยากของชาวบ้านดังนั้นจึงไม่ยอมเป็นเครื่องมือขุนนางใหญ่รังแกคนด้อยกว่าพูดจบก็ไล่นางเอกออกไปแล้วเตือนพระเอกว่าไม่ควรคบค้ากับคนแบบนี้ ตั้งแต่นางเอกมาศาลตาหลีก็รับรู้ว่าใต้เท้าหวงเป็นขุนนางตงฉินมีเขาอยู่จึงมั่นใจว่าแผนของนางจะสำเร็จได้ไม่ยากนางเอกสอบปากคำทุกคนแม้จะพยายามใช้วิธีข่มขู่ทรมานก็ยังไม่มีใครปิดปากส่วนฉีซ่านแม้ติดคุกก็ยังได้กินของดีแต่คนอื่นกลับหิวจนท้องกิ่วนางเอกบอกหากยังหาคนร้ายไม่ได้ก็ต้องทนหิวกันต่อไปไม่สู้โหวตหาแพ้รับบาปมาสักสองคนในบรรดาทั้งหมดพระเอกได้ยินนางเอกทำคดีแบบนี้ก็เรียกไปตักเตือนแต่นางบอกคดีที่เกี่ยวข้องกับขุนนางใหญ่แค่หาแพ้รับบาปไส้แห้งมาสักคนจะได้ไม่ต้องล่วงเกินใครพระเอกบอกตัวอย่างดีๆไม่ดูกลับเรียนรู้สิ่งแย่ๆมานางเอกเถียงว่าหากทำคดีล้ำเส้นเหยียบเท้าใครเข้าจะทำยังไงเดิมทีเป็นโจรสมุทรมีลูกน้องสามหมื่นนายใช้ชีวิตอย่างอิสระอยู่ข้างนอกหากไม่เป็นเพราะชอบพระเอกคงไม่มาติดแงกอยู่ในวังหลวงแบบนี้ไม่พอยังไม่มีคนคอยรับใช้เบื้องหลังก็ยังไม่มีคนให้พึ่งพิงพระเอกใจอ่อนบอกหากนางทำอย่างถูกต้องชอบธรรมตนจะยอมให้เป็นที่พึ่งนางเอกเห็นคนเดินมาจึงอิงแอบพระเอกพอดีใต้เท้าลวกเข้ามาเห็นนางเอกซบอยู่กับพระเอกก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อยแต่ก็บอกพระเอกว่าการกระทำ overacting ของนางเอกจะเป็นประโยชน์ต่อการสืบคดี ใต้เท้าหวงค้นโพยข้อสอบได้จากทุกคนยกเว้นฉีซ่านคนเดียวจึงอยากขอให้นางเอกตรวจสอบคดีนี้อีกครั้งแต่นางเอกบอกมีหลักฐานปิดคดีแล้วหากคำให้การของแพ้รับบาปอูเย่กับโจฝูที่เลือกมาสองคนตรงกันก็ปิดคดีได้แล้วให้ปล่อยทุกคนที่เหลือไปใต้เท้าหวงรู้ดีว่าสองคนนี้คือคนที่จนที่สุดจึงโดนลูกขุนนางใหญ่โยนบาปมาให้นางเอกบอกอย่าเพิ่งร้อนใจไปโอกาสของพวกเรามาถึงแล้ว นางเอกรีบเอาชื่ออู่เย่กับจัวฝูมาให้ใต้เท้าเผยเพื่อปิดคดีหลินหลางมารายงานใต้เท้าลั่วว่าตอนนี้กู่โหส่งคนไปยังจวนขุนนางคุมสอบแล้วคราวนี้เขาคงต้องตายเพื่อให้ฉีซ่านรอดคุกไม่นานนางเอกได้ข่าวว่าขุนนางคุมสอบแขวนคอตายทิ้งจดหมายสารภาพว่าได้เปิดเผยโพยข้อสอบช่วยเหลืออู่เย่กับโจฝูซึ่งเป็นญาติห่างๆที่ยากจนให้สอบได้นางเอกเห็นว่าเป็นไปตามหมากที่วางไว้ความจริงนางเผยเจตนาอยากจะสืบคดีทุจริตบรรเทาทุกข์ของชาวบ้านจึงขอให้ใต้เท้าห่วงร่วมมือเล่นละครกับนาง ใต้เท้าเผยสอบปากคำโจฝูจนสุดท้ายยอมสารภาพว่าฉีซ่านได้รับโพยข้อสอบจากผู้คุมสอบจึงแจกจ่ายให้ทุกคนฝ่ายนางเอกก็สอบสวนทางอู่เย่แม้พยายามขู่ว่าจะทรมานและบอกว่าโจฝูก็สารภาพแล้วแต่เขาก็ยังไม่ปริปากบอกใต้เท้าเผยรู้ว่าโจฝูสารภาพซัดทอดฉีซ่านแล้วก็รีบแจ้งไปบอกกูโห นางเอกบ่นว่ามีแต่อูเย่ที่ไม่ยอมสารภาพพระเอกไม่แปลกใจเพราะเขาคงเชื่อมั่นกูโหว่าจะช่วยตนได้มากกว่านางเอกใต้เท้าลั่วผู้แทนนางเอกที่ลำบากสืบคดีแต่พระเอกไม่ปลอบใจหนำซ้ำยังทับถมอีกพระเอกจึงขอบคุณนางเอกที่ต้องลำบากใต้เท้ารั่วรู้ดีว่าโจฝูเป็นเพียงเหยื่อล่ออูเย่ต่างหากคือคนที่รู้เรื่องราวของฉีซ่านทั้งหมดพระเอกกลุ้มใจที่จะครบสามวันแล้วแต่อูเย่ยังไม่รับสารภาพนางยังมั่นใจว่าหากใช้แผนยุยงให้ขัดแย้งกันภายในจะทำให้มีคนซัดทอดไปถึงฉีซ่านขอเพียงพยานหลักฐานทั้งหลายยังคงอยู่นางก็มีหมากตัวพิเศษที่ใช้พลิกคดีได้ หลายวันนี้พระเอกมักคิดถึงตี้จือหยวนตอนมาเมืองหลวงใหม่ๆนางอายุเจ็ดขวบมีใต้เท้าลั่วเป็นองครักษ์คอยอารักขา นางได้รับการถ่ายทอดการเดินหมากจากท่านย่าตนกับนางเคยเดินหมากกันและนางเป็นฝ่ายชนะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยพบเจอใครที่มีทักษะการเดินหมากเก่งเท่าตี้จือหยวนเลยจนมาพบกับนางเอกเหลินอันเลอร์ที่เก่งด้านเดินหมากไม่แพ้กันมีชายชุดดำบุกเข้าไปฆ่าอู่เย่ในศาลต้าหลี่นางเอกคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นฝีมือกูโหรุ่งเช้าฉีซ่านถูกส่งตัวออกไปจากเมืองหลวงแต่เขายังย่ามใจว่าในเมืองหลวงไม่มีใครกล้าต่อกรกับพ่อตนอีกทั้งนางเอกยังเป็นพวกเดียวกันจะกลัวอะไรกูโหถีบหัวลูกชายตัวดีให้รีบขึ้นรถออกจากเมืองไปทันทีวันนี้ใกล้ครบสามวันที่ฮ่องเต้กำหนดไว้แล้วพระเอกยังไม่เห็นวี่แววนางเอกจีรี่มารายงานว่านางเอกอยู่ที่หอหลิงเซียงเตรียมร่วมงานค่ำคืนนางโลมฝ่ายใต้เท้าลัวที่รอฉีซ่านอยู่กับนางเอกที่นี่ก็มั่นใจว่าเขาลุ่มหลงความงามของหลินหลางดังนั้นคืนนี้ต้องปรากฏตัวอย่างแน่นอน นางเอกเห็นพระเอกมาถึงก็กระโดดจากชั้นสองลงมาพระเอกตกใจวิ่งมารับไว้พระเอกต้องการรู้ว่านางสามารถจับตัวคนทำผิดมาลงโทษตามกำหนดได้ไหมนางเอกบอกคืนนี้จะมีคำตอบให้เขาทุกอย่างใต้เท้าเผยกำลังจะลงชื่อปิดคดีแต่ใต้เท้าหวงคิดว่าคดีนี้ไม่ควรปิดง่ายๆจึงด่าว่าเขาประพฤติมิชอบน่าละอายแก่ชาวประชาแต่ใต้เท้าเผยไม่รอช้าประทับชื่อลงไปในคำตัดสินใต้เท้าห่วงคุกเข่าถอดหมวกและชุดประจำตำแหน่งออกเวลานี้เจ้าหน้าที่ทุกคนในศาลก็ลาออกพร้อมกัน เมื่อหลินหลางแสดงจบทุกคนบอกว่าดีที่คืนนี้ฉีซ่านไม่ได้มาด้วย พวกตนยังจำคืนที่เกิดเรื่องครั้งก่อนได้ พฤติกรรมโกงข้อสอบของเขากับผู้คุมสอบก็ช่างน่ารังเกียจ นางเอกเห็นด้วยและขอให้วางใจ นางทำคดีโดยใช้หลักสามข้อ หนึ่งคือล่อเสือออกจากถ้ำ สองคือผลักเรือตามน้ำ สามคือปิดประตูตีแมว ไม่นานฉีซ่านก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมขวดเหล้า เขาแอบพ่อมาดื่มเหล้าที่นี่ เพื่อยอนโฉมหลินหลาง ไม่นานนางเอกเข้ามาทักทายฉีซ่าน เห็นนางเป็นคนกันเองจึงไม่กลัว แต่นางเอกแอบกระซิบให้เขาหนี เพราะพระเอกอยู่ที่นี่จะจับเขา แล้ว อี พี ที่สี่ก็จบลง ติดตามอันเลอร์จวน อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ